อ่ะสวัสดีครับ วันนี้แวะมาแป๊บหนึ่งนะ วันนี้จะมาเปิดกล่องของเกม Overwatch นะครับ จากที่ไปรับของกิจกรรมอ่า Twitch Drop มานะ มันจะมีในส่วนของที่เป็น drop ธรรมดา ตอนนี้ยังแจกอยู่นะครับ แล้วก็ในส่วนของที่เป็น Loot Box แบบใหม่นะครับ Loot Box eSport นะ ก็มาจากที่การไปดู Watch Party หรือแข่งอันเนี้ยพวกนี้ครับของ Overwatch Championship Series นะครับ ก็กิจกรรมของ Drop อะจบไปแล้ว ก็เดี๋ยวนี่เลยมันจะปกติแล้วเนี่ย ในหน้าเมนูเราจะเห็นแค่ว่าเป็นกล่องธรรมดาใช่ไหมกล่อง Epic กล่อง Legendary แล้วมันจะมีเมนูเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งกล่องเป็นกล่องของ eSport นี่เป็นอย่างนี้ ความหวังของเรานะครับ อยากได้ Doom นะครับกับ Juno เห็นคนในกลุ่ม community เขาได้กันนะ เราก็อยากจะได้บ้างนะ เดี๋ยวเปิดไล่กันก่อน ก็น่าได้การันตีรอบหนึ่งอะให้ผู้เข้าทำเพลงมากล่องธรรมดาขอเปิดเส้นก่อน ไปเลย ของเก่ามาเนี่ยของเก่า คิดมัด ไป ได้ม่วงหนึ่งถือว่าดี นี่ พูดปุ๊บก็มาเลย
เฮ้ย
ต่อเนื่อง
เจ๋ว
ถ้าถ้าโพเทอยู่ ได้เล่นบ่อยด้วยบอกา โอ้ฟ้าฟ้าหนึ่งเงินสามนี่ ถือว่าเกลือนะไว้ม่วงมาแล้ว อะไรวะเนี่ย ของเก่าอันเนี้ย
โคตรคลาสสิกคลาสสิกจัด
เออ ไป โอ้โห เฮ้ยอันนี้อันนี้ต้องซื้อนะเนี่ย
เฮ้ยน่ารักน่ารัก
เอออันนี้ต้องซื้อ
น่ารักน่ารัก
ไปเลยมันอยู่ในเซ็ตเอนักเรียนอ่ะจำได้อันเนี้ย ไม่สะบัดมันไม่หมดสักทีวะ
อืม กู้ไม่หมดแล้วดิ
ต่อไป มีแต่ไอคอนอ่ะ
เออจัดอะ
ต่อเราไม่สนแล้วอันนี้แบบว่าออเดอร์ไป กาเลย
สวยจัง
เกนจิ มีรูปไอคอนโอเวอร์ด้วย ตั้งแต่เก่า
แตงโมอ่ะ
สตรอเบอรี่ว่า
นึกว่าแตงโมเห็นแดงเขียว
<laughs> ได้อยู่ได้อยู่ แตงโมผ่าแตงโมผ่าแล้วไง
เหมือนเลย
โอ้โห
ไม่เป็นไรนะต่อไปก็ท้อง
เฮ้ยโอ้โหการันตีไงโคโจ ไป
การจีไม่เอาแบบการดีแบบเรานะ
การันตีของเก่าแน่เลยอ้า
โอ้ยท้อง
เฮ้ยอันนี้อันนี้ย้อมสีนี่นะใช่ไหมจริงๆมันเป็น
ใช่ใช่ย้อมย้อม
หนอมสี
ของ
ฮาโลวีนนะ
เอ๊ะอัน
เออเอา
ตอน
นี้มันเหมือน
เขามาย้อม
แรกคิดว่าม่วง
ของ Warcraft หรืออะไรสักอย่างไหมอันนี้
ๆจำไม่ได้แล้ว
ตอนแรกมันม่วงๆจำได้ตอนแรกม่วงๆแต่คาดูดู
บอกเอา เอา เอาคาทูลูมาย้อม
เส้นนี้แทบไม่ได้แตะเลย
เอาเขาที่ มาย้อมมาเสาเป็น
โอเค แล้วหลุดเลทไงกองสุดท้ายยังทองอยู่ไง เฮ้ย โอ้โห นี่อะไร
มา
หมุนปืน
ทั่วไป
โอเคหมดธรรมดาแล้วต่อไป epic epic ก็การันตีเหมือนกันเราการันตีเยอะเนี่ย <laughs> epic สามต่อสี่พอดีการันตีพอดีเลยมันมีอะไรบ้างอะ อ๋อเฮ้ยก็ของใหม่อยู่เพราะว่ามันอัปเดตของ Overwatch แบบตัดภาคสองออกมันเอากล่องแบบถึงปัจจุบันมาให้ ไป สองทองเลยไหม
อุ้ยสองสอง
กล่องทอง
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยตัวนี้สวยไหม
เฮ้ย
โอ้ยวอลคราฟว่ะ
มีมือมันเรืองแสงแล้วลูกแก้วมีอะไรไหมไม่มี สวยสวยอยู่ โอเคต่อไปก็ทองอีกสองกล่อง นี่นี่อยากได้ทานุกิมาก น่ารัก ทานุกิ โนยูโน่ก็ได้ แอดก็ได้แอดนี่มันเป็นเป็นบ๊อบบ๊อบที่แบบเป็นแมวแมวแบบยายกวักอะแมวนางกวักอะเป็นยายสปีดอะ อ่ะแล้วกล่องแรกไป โอเค
เอออะไรเนี่ย
เก่าขนาดไหนคือแบบจะไม่ให้ดีกว่านี้เลยคือแบบเอา default มาเลยแบบว่าเงินสามแบบทองหนึ่งอะ
เอาไอ้ไอ้หิมะมาย้อมสีเป็น
เออหิมะมันมีอยู่แล้วนี่ใช่ไหมเออ
ตอนแรกมันสีน้ำตาล เออมันย้อมสี
ไป โอเค เฮ้ย
โอ้ยไลฟ์การ์ด
น่ารักอะเนี่ย ดูเคียวดิเคียวเป็นห่วงยาง
ไลฟ์การ์ด
เคียวหรืออะไรวะ มันไม่เชิงเรียกว่าเคียวมันต้องเรียกว่าอะไรวะ
ก็ขอ
เออตะขอตะขอเออฮุกฮุกฮุก เอ้ยน่ารักเป็นไอ้นี่ไงโทรโข่งโทรโข่ง ใส่เลย โอ้ยโอเคอยู่ไม่ได้ฮานุกิก็ได้ lifeguard ก็ได้ต่อไปนี่เลยกล่องใหม่ล่าสุด กล่องอีสปอร์ต
อืมทอง
มันมันอารมณ์ประมาณกล่องเนี่ย epic โคโจมันการันตี epic
อ๋อ
ให้หนึ่งอัน
แต่กระสุนทับยี่สิบ
เฮ้ยโอ้ <laughs> มันเดี๋ยวมันคงแจกเรื่อยๆแต่นี่มันประเดิมก่อนห้ากล่องที่แบบไปเอามา เนี่ยจูโน่อยากได้ดูไม่อยากได้ดูยังไม่มีเลย
ก็กดได้ทองห้ากล่องนะคะ
เฮ้ยโหดีเลยนะ ไป
เอาม่วงม่วง
โอ้ยกล่องสวยวะ เออ
เฮ้ยเพียบ
ม่วงเยอะอยู่
เหมือน
โอ้โหเหี้ย
ยอมยอมยอม
ทุกสีทุกทีม
อันนั้นสกินนะ
skin ทีมไงเหมือนให้เยอะมั้งแต่บางคนก็ว่าได้แค่ม่วงหนึ่งก็มี เราไปที่กล่องต่อไปดีกว่าครับ
แล้วแต่
เปลี่ยนมุม
เออแล้วแต่คน
ไป กล่องสวยอะขาวส้ม เนี่ยจริงๆอันนี้ผมต้องได้ฟรีไว้ผมดู drop มาแต่มันไม่ได้อะมันไม่เข้าไอดีอะ แม่ง Twitch drop ไปอะไรไม่รู้ แล้วก็สเปรย์
เปย์สวยเลย
อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนทีละมุมเลยอ่ะ ปึ๊บ กล่องต่อไป ม่วงหนึ่ง โอ้อยากได้ดูมนะแต่ดูมทองแบบ Legendary ไม่ได้แหละ แล้วก็มีไอคอน ของสเปน นี่อะไรวะอีกมุมนึงอะเวียนทีละมุม ไป <laughs> โอ้ มีการ์ดสเปรย์ ของท้ายแล้วอะทองหน่อยดิเฮ้ย อ๋อให้จี้อ่ะ
โอ้ เป็นเบสด้วย
อ๋อปีสองอันเลย
เออเหอะหอยอะไรเนี่ยเปลือกหอยจักรวาลอะไรวะ
หอยจักรวาล หอยของจักรวาลเหรอ
หอยจักรวาลหอยระดับกาแล็กซี่
หอยระดับกาแล็กซี่
สรุปคือเราไม่ได้ทองอะไรกับเขาเลย
เสียดายนะครับตอนนี้
เปิดจนหมดแล้วคอมมูอ่ะเออแล้วมันหายไปแล้ว
สี่ห้ากล่อง
เปิดเขาก็หายไปเลย
อืม
เดี๋ยวรอดอกใหม่ไม่เป็นไร อ่ะไว้จบเพียงเท่านี้ดีกว่าขอบคุณโคโจกับโจ๊กเกอร์มานั่งดูเปิดกล่องฮะ
ดูเปิดเกลือนะครับ
อ่า
ต้องเกลืออยู่แล้ว
ไม่เปิดกล่องนะเปิด เปิดเกลือนะครับ เกลือมากเกลือน้อย
ว่าดิ
ว่ากันไป